นายกรัฐมนตรีท่านก็จะนัด ถกบอร์ดอำนวยการภัยพิบัติคราวนี้เป็นเรื่องของภัยพิบัติปัญหาสถานการณ์นะภัยพิบัติอุทกภัยต่างๆที่เกิดขึ้นวันนี้ค่ะ หก ตุลาคมนะคะช่วงเวลาบ่ายสองท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะจะเป็นประธานการประชุมนัดแรกของบอร์ดนะการบริหารสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือว่าคออพที่ตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาลหลังมีคำสั่งนายกรัฐมนตรีค่ะตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายนเพื่อกำกับติดตามและบูรณาการการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยอย่างเป็นระบบโดยการตั้งคออพและศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือสชพเนี่ยก็มีจุดเริ่มต้นค่ะจากการที่ท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ที่บางบานที่อยุธยานะคะไปตรวจสอบจำได้ไหมที่ท่านพายเรือ
อืม
พายเรือไปแจกของชาวบ้านนั่นแหละค่ะพอท่านกลับมานะคะท่านก็มาตั้งศูนย์นะคะนายกท่านก็มอบหมายให้สชพจัดทำมาตรการถาวรช่วยเหลือประชาชนค่ะที่เสียสละพื้นที่ทำกินหรือที่ดินกรรมสิทธิ์เพื่อใช้เป็นพื้นที่รับน้ำในฤดูน้ำหลากทุกปีโดยกำหนดหลักเกณฑ์การเยียวยาที่ชัดเจนและต่อเนื่องลดปัญหาการต้องยื่นเรื่องขอเป็นรายกรณีเหมือนที่ผ่านมาก็ถือเป็นก้าวสำคัญค่ะในการแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากอย่างยั่งยืนนะคะแล้วก็ย้ำว่าการช่วยเหลือผู้ประสบภัยต้องรวดเร็วโปร่งใสและทั่วถึงแล้วก็มีหนังสือคำสั่งท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะในเรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการและบริหารสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติและจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติค่ะท่านนายกท่านก็เป็นประธานแล้วก็มีคุณโสพลสารัมค่ะรองนายกรัฐมนตรีเป็นรองประธานกรรมการคนที่หนึ่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยรองประธานกรรมการคนที่สองนะคะแล้วก็มีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างๆมาเป็นกรรมการร่วมกันนี่คือคำสั่งอย่างเป็นทางการค่ะ